สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้จัดโปรให้สำหรับพี่ๆที่เคยซื้อขายกับผมนะครับ ใครที่เคยซื้อขายกับผม ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอ ไม่ว่าจะเป็นพระกรุพนมรอกนะครับ ในราคาที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าเคยซื้อขายกับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้นะครับในราคาพิเศษนะครับ ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือประวัติพนมรอกนะครับ หรือว่าหนังสือพระกรุพนมรอกนั่นเองนะครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับ โค้ดตอกตรงนี้หนึ่งที่ แล้วก็โค้ดตรงนี้นะครับ ปลุกเสก2วาระด้วยกันนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ตาวัดแล้วก็เลข run number นะครับ ในที่นี้ก็จะมีประวัติการจัดสร้างทั้งหมดเลยนะครับ แหล่งเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลนะครับ ของวัดพนมรอกเนี่ยนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับ จนคือทุกรุ่นนะครับ จนถึงปัจจุบันแล้วก็จนถึงพระกรุนะครับ แล้วก็พระบูชานะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ เก็บไว้หนึ่งเลยเราเอาไว้บูชาได้เนื่องจากผ่านการปลุกเสกแล้วสองก็เป็นหลักฐานนะครับ ในการมีกรุแตกปีนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีกรุแตกปีนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะมีรูปแบบตัวอย่างนะครับ ให้เราดูนะครับ มีความเป็นมา นี่เริ่มแต่นี้ไปเลยนะครับ นี่ที่พบเจอในกรุนะครับนี่แล้วก็พวกภาพต่างๆนะครับ เป็นตัวอย่างให้เราได้ศึกษา แต่ถามว่าจะมาให้เราดูไปเช็คแท้ๆได้นั้นมันยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพที่ชัด หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือประวัติเพื่อให้รู้ว่านะครับ หนังสือเล่มนี้ทำมาเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้ว่ามีกรุแตกจริง ๆ ในปีนี้เป็นหลักฐานไว้นะครับ แล้วก็เป็นประวัติเก่าๆให้คนได้ศึกษาครับให้พิเศษสำหรับลูกค้าเก่า ส่วนลูกค้าใหม่ว่ากันอีกทีครับ ราคาว่ากันอีกทีครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าที่เคยซื้อขายกับผมนะครับ ถูกกว่า 2,500 แน่นอนนะครับ รอบนี้จัดให้ครับ ขอบคุณครับ